สวัสดีค่ะ มิ้นดาวกระจาย ข่าวบันเทิงที่ทุกคน love พร้อมเสิร์ฟให้ดูกันแล้วค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วกับโปรเจกต์พิเศษของวงดนตรีระดับตำนานอย่างคาราบาว ที่ยืนยงคงกระพันมานานถึง 30 ปี โดยได้นำเอาเรื่องราวของวงมาสร้างเป็นหนังชื่อยังบาว มีนักร้องนักแสดงมารับบทเป็นสมาชิกของวงมากมาย อาทิตูน บอดี้สแลมเป็นแอดคาราบาว เป้อารักษ์เป็นเล็กคาราบาว ฮิวโก้เป็นเทียรี่ แบงค์ปวริศเป็นเขียวคาราบาว เต๋าสมชายเป็นเป้าคาราบาว ซึ่งตูนและเป้ต่างเป็นที่จับตามองในฐานะแฟนคนปัจจุบัน และแฟนเก่าของสาวก้อยรัชวิน ฝ่ายตูนเคยพูดไปแล้วว่าไม่มีปัญหา ด้านเป้ก็เหมือนกันค่ะ
ไม่มีอะไรเลยโอ้โหบอกไปหลายรอบแล้วไม่มีอะไร <laughs> คุยกันตลอดครับมาถามปรึกษาพี่ตูนหลายๆเรื่องครับผมเพิ่งหัดร้องเพลงกันก็ถามพี่ผู้ประสบการณ์ ข่าวก็คือข่าวสิ่งที่คนมองข้างนอก ก้อยก็เป็นแฟนพี่ตูนมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีอะไรผมกับก้อยเป็นเพื่อนกัน
และเป้ยังขอเคลียร์ภาพที่ถูกปาปารัสซี่แอบแชะภาพขณะไปนั่งหม่ำข้าวกับนางแบบคนหนึ่งแบบ2 ต่อ 2
เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผม แค่ทานข้าวเฉยไม่ได้กุ๊กกิ๊กครับ ถ้าเกิดว่ามีจะบอกครับ
นักแสดงวิกหมอชิดหลายคนเลือกที่จะเป็นนักแสดงอิสระหลังหมดสัญญา สามารถเล่นได้ทุกช่อง ได้เจอลูกหม้อตัวแม่อย่างสาวกบสุวนันท์ที่มาเป็นกรรมการในรายการเรียลิตี้แฟชั่นทอฟ้าผ้าไทย เลยต้องขอถามเจ้าตัวว่ามีความคิดอยากจะเป็นนักแสดงอิสระบ้างไหม
สำหรับกบกับทางช่อง7เนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาใจกัน การรับงานทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่พิจารณาการวิเคราะห์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็จะถามพุ่งตรงประเด็นมากว่าจะไปช่อง3หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางช่อง3นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะรับเล่นละครนะคะ
พอฟื้นจากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ นักร้องหนุ่มรุจ เดอะสตาร์ก็รีบแถลงข่าวอัปเดตอาการป่วยให้แฟนๆทราบทันที โดยเจ้าตัวได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธมาตั้งแต่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งอาการทั่วไปตอนนี้ดีขึ้นมาก
อาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีมันมีงานทุกวัน นะแล้วเราอาจจะนอนไม่พอด้วยประมาณนี้นะฮะก็เลยแล้วก็ประสบจังหวะไปเจอกับเชื้อพอดี ก็เลยโป๊ะเชะเข้ามาพอดีครับจังหวะดีมาก <laughs> วันนี้ที่คุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าสามารถที่จะ ออกได้ นะครับสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แต่ว่า เดี๋ยวจะให้พักอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น
นอกจากสาวคิมเบอร์รี่ที่โดนกระแสข่าวว่าเป็นมือที่ 3 ระหว่างคู่หนุ่มโอ้กับสาวกุ๊บกิ๊บแล้ว อีกสาวที่โดนหางเลขไปด้วยก็คือหนูนาทำเอาทั้งหนูนากุ๊บกิ๊บและมาริโอทั้งงงและรู้สึกขำกับข่าวนี้มาก เพราะไม่มีทางเป็นไปได้
จริงๆ แล้วเนี่ยยังไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยค่ะ เคยเจอกันครั้งเดียวคืองานเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ได้คุยกันมาสองคำคือพี่โอขึ้นฝั่งเดียวกับหนูนะคะ
แค่นั้น
จบจบเลย <laughs> จบเลยนะคะ
โอ้โหงงเลยสิ
งงค่ะงงแล้วก็ขำๆมากกว่าค่ะ
งง อ่าค่ะ
ทั้งคิมเบอร์รี่ทั้งหนูนาไร้สาระมากไม่มีอะไรเลย คือแบบ ไม่รู้มาจากไหนด้วย เพราะหนูคิดว่าใครได้คุยกับมาริโอเกิน10คำก็น่าจะ วันนั้นน่าจะมีความสุขมาก เพราะว่านางเป็นคนแบบโอ้มีโลกส่วนตัวสูงมาก ดูหน้าหนูสิคะหน้าหนูร้ายนะ ไม่มีใครกล้า ไม่มี
ขำครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับทั้งน้องคิมแล้วก็น้องหนูนาเลยครับเพราะว่า เราก็ยังคบกันดีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแล้วก็คือสงสารน้องเขาจริงๆครับคือน้องเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีมือที่3อะไรเข้ามาเลยฮะ
วันก่อนศิลปินนักร้องที่มีผลงานดีเด่นด้านการขับร้องเพลงได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาไทย และเป็นต้นแบบที่ดีแก่เยาวชนไทย ได้เข้ารับรางวัลเพชรในเพลง เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2555 กันหลายคน อาทิแอดคาราบาว ที่ได้รับรางวัลจากเพลงผู้ปิดทองหลังพระ พี่เบิร์ดธงชัย ได้รับรางวัลการขับร้องเพลงดีเด่นด้านภาษาไทย ประเภทเพลงไทยสากลฝ่ายชาย จากเพลงตามรอยพระราชา หนุ่มกันเดอะสตาร์ได้รับรางวัลจากเพลงวันเพ็ญค่ะ
ใครที่พลาดข่าวดาวกระจายสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ www.polyplus.co.th ค่ะ